โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เธอตีกี่ใบอ่ะ
ตีใบเดียวครับ แล้วค่อยมาตี
โอเค
จริงๆเขามีเป็น10ใบเลยนะเธอแต่มันหายหายเรื่อยๆจนมันเหลืออยู่4ใบ3ใบแล้วเนี่ย
นั่น ดวงเธอมันไอ้นี่หรือเปล่า
เขาอะตีเองหมดเลยนะ10ใบอะ
เธอสะสมเหรอ
ไม่ได้สะสมเขามี10บูทุกใบ ทุกอาวุธเลยครับ เขาไม่ได้สะสมก็เพราะว่าเขาเล่นอาวุธเยอะเขาก็เลยต้องใช้บูเยอะไงครับ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ถูกไหม
ถูกครับ
ต้องใช้บู ที่เขาตีมาอย่างละ 10อย่างละ10อะ
เออแต่บูออคุ้มสุด
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ตอนแรกมันยังไม่มีบูออใช่ไหม
ตอนแรกก็มี ตอนแรกบูออมันเหมือนแบบว่ามันทำยากมันแพงมูลค่ามันแบบว่าไม่ค่อยคุ้ม
อ๋อ ก็เลยตีบูแยก
ใช่ โอ้เขาพก5ชิ้นน่ะ
นั่นพกทำไมเยอะจัง
โอ้ดีตรงนี้
เธอมาเทรดข้าวไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ เขาก็เป่าดาว10ดาว
99
มันหนักอะไรวะตัวหนูอะ เธอกระเป๋าอะไรครับ
เออ เขากระเป๋า112
และเธอก็ทำ
ไม่หายแล้วครับไม่หายแล้ว
อ่ะเขาเก็บแล้ว
ถ้าไม่โดนโจรปล้นนะ
เดี๋ยว อ่ะเอามา โอเค เอามาอีกครับ
เท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้ครับ90ป่ะ ถูกไหม
อันเนี้ย100อันเนี้ย120ถูกไหม
ครับ120เหรอทั้งหมด
ไม่มีอีกอ่ะ105แล้วก็210ประมาณ อ่ะอันนี้300ถูกปะ
อือฮึ รอบนี้เก็บข้าวสารกัน คงไม่ได้คืนแล้วอ่ะ
พี่ว่ามันเขาดูรูปแบบตอนแรกเขามีข้าวกี่จานวะ
เขาไม่ได้นับนะเธอดูดีๆ กี่จานเขาจะได้ให้พี่พุดดิ้งถูก
แป๊บนึงดูรูป เขามี810อะตอนแรกอะ
แล้วก็ อันเดี๋ยวเขาเก็บของก่อน
เขาต้องเหลือ210
อ่ะเธอเอามา อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ยังเลยครับ
ครบยังครับ
ยังครับอีก100จาน
เอ้า
มันทั้งหมด600จานอะ
โหเยอะจัง ครบยังครับ นี่เหรอ
อ่าสุดท้าย อ่าเนี่ยครบละ
ครบแล้วอย่าเลิกนะครับ
อ่ะอ่าก็ได้ครับก็ได้ครับ
อุ้ยมีเป็นพันเลยเหรอ
อันนี้กี่จานอะทั้งหมด500เหรอ
ครบว่า 600ครับ600
600นี่เท่าไหร่ครับ
เออ
เหี้ยข้าว600จาน
เท่าไหร่หรอ คิดตังค์แบบไม่ได้คิดเลย420,000ปะ ไม่360,000ไปงับ
360,000
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ360,000เอง
พุดดิ้ง ซื้อข้าวไปทำอะไรเยอะอะ
ไม่รู้ครับ เอาไปให้แก๊งหรือเปล่า
หรอเยอะอยู่นะ
เขาน่าจะให้แก๊งหรือเปล่าแบบคนฝากรับอ่ะ เขาไม่รู้เหมือนกันครับพี่พูดได้บอกให้เขารับเฉยๆอ่ะ เขาก็เดาเอา
ดูตะกะตะกะเนาะ ถ้าซื้อไปกินเองไม่ได้ให้ใครอ่ะ
แต่ว่าพี่พุดดิ้งทำไม
ไม่ได้ว่าครับหมายถึงว่า
มันบอกว่าพี่พุดดิ้ง
ถ้าสมมติแบบว่าคนหนึ่งแบบซื้อข้าวไปแบบ600จานแล้วเนี่ยไปกินคนเดียวอ่ะ ถือว่ามันไม่ดูกินเยอะๆหรอ
โอ้ยเจ๊เกลียดว่ะ
เพราะว่าเพื่อนเขาแรงมากถ้าพี่พุดดิ้งซื้อไปกิน
ไม่ ทำไมทำไมหรอเธอ
พี่พุดดิ้งอาจซื้อไปกินเองก็ได้ครับ
ไม่แต่ ไม่แต่เธอว่านะอันเนี้ยเธอกำลังจะว่าเธอกำลังว่าเพื่อนเธออยู่นะ
เขาไม่ได้ว่าก็ดูเธอพูดดิ
ไม่เขาไม่เคยขายข้าวไงแต่แบบเขาอะเคยขายแต่ส่วนมากเขาจะซื้อกันแบบแค่10จาน20จานแบบเนี้ย
อ๋อ
อ่าเคยขายมากสุดแค่แบบ30จานอะ อันนี้คือเคยขายมากสุดแต่เธอดูพี่พุดดิ้งซื้อที่600จานอะ
เขาอาจจะซื้อไปแจกแก๊งเขาไงครับ
อ๋ออ่าพี่พุดดิ้งเป็นคนใจดีใช่ไหม
อือหือพี่พุดดิ้งใจดี อันนี้เธอขายราคาปกติหรือเปล่าเธอไม่ลดให้บ้างเหรอ
ปกติ ลดแล้ว
ลดแล้วเหรอ
ใช่ครับ ปกติขายจานละพันอ่ะ
ฮะ
คนรู้จักขายจานละพัน
เธอ
แต่เป็นพุดดิ้งก็เลยเหลือ600ไง
โหยังแพงอยู่ดีอ่ะ โอเคครับพี่พุดดิ้งจ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ถูก
เดี๋ยวเขาเอาตังค์ให้
ไม่เอง
แล้วแต่ดิ เธอกระเป๋าอะไรนะครับ
99ครับ ให้กระเป๋าเธอ112 112
แล้วเธอพูดกระเป๋าเขาทำไม
เช็คไงว่าเธอแบบจำกระเป๋าตัวเองได้หรือเปล่า แล้วเธอต้องเล่นไหมนี่
เขายังไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวเขาถามเพื่อน
เหมือนเธอจะต้องเล่นนะ
โอเคถ้าเขาเรียกเขาก็เรียกเขาไปแบ่งชุดดีกว่า
จริงๆก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่เห็นเธอเล่นก็เล่นด้วยก็ได้
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
นี่เธอเล่นเพราะว่าเขาเล่นเหรอ
ใช่ครับเล่นเพราะเธอเลยแหละ
ทำไมตอนนั้นไม่เห็นเล่น ไปตกปลาเฉยเลย
เอ๊ะใครมันกดเปิดนี่
เฮ้ยอย่าทำพี่จิม ไอ้นี่ อย่าครับโอ้ โห
เกมเล่นเหรอ
เล่นเล่นเล่นปะเล่นปะ
เยี่ยม
เธอเขาเล่นจริงเหรอ
แต่เขานี่คือใครวะ
เกล ไม่รู้อ่ะเกลเกลเกลเล่นปะวะ
ถ้าหรอกเหรอ มาดีมาดีมาดี
เล่นเล่นเล่น
นัวด้วยกันมาหูดับไปด้วยกันนั่งพรมแดงแอร์เย็นๆด้วยกัน
อ่า ถูก
เอ้าจิม เป็นงั้นล่ะ
ไม่เขาต้องพาเราต้องพาเขานั่ง
อ๋อรถเขาถูกไหม
เออเราไหวจัด เดี๋ยวโทรไปปลุกไฟให้ก่อนเริ่มเลย
แปลกๆอ๋อพี่แจ๊บไม่เล่นแล้วเหรอพี่
เออพี่อยู่ในแค่หนึ่งตีสามเองไง
อ๋อ โอเค
เอ้ยเดี๋ยวมาแบบ
ถ้าเลยตีสามมันก็จะหายไปคนหนึ่ง
เดี๋ยวค่าขายหมดเลยของขายหมดตู้อะ
เดี๋ยวมาแป๊บนะ เออมือแป๊บ
ขายไวเบขายข้าวครับ
ไปขายข้าวดีกว่ามีเป็นพันเลยเชื่อนะ เขาจะแปลกบ่ เขาจะพี่จิมจะแปลกๆว่าเกล อยู่ๆดูขายข้าวเนี่ยยังว่ามันแปลกบ่วะ คิดว่าเขาจะคิดว่าเฮ้ยมันเอาข้าวกูไปขายปะวะ